ทนายเราเยอะมีทนายดังๆหน้าตาดีๆหลายคนมาเห็นหน้าอ๋อไอ้คนนี้เองมีหน้าที่เป็นที่ปรึกษาไอ้พวกสแกมเมอร์พวกอินฟูต่างๆที่ถูกตั้งคำถามเรื่องสีเทาครับ ผมรู้เลยหน้าตาดีๆ ออกทีวีบ่อยอะไรบ่อยนะรู้จักผมดีแล้วมีหน้าที่เก็บข้อมูลครับนี่ตอนนี้มันก็นั่งอยู่นะครับหน้าตาดี นะ ฟังพี่เดแล้วเพลินไหมเนี่ยนี่ยังไม่ได้ดื่มนะครับเดี๋ยวถ้าดื่มแล้วจะดีกว่านี้นะ วันนี้ว่าจะกินแชมเปญ นะครับสั่งให้ลูกน้องซื้อมา 3-4 ขวดวันนี้บอกเอามาแล้วแชมเปญนะครับวันนี้กลับบ้านมานะครับก็นั่งดื่มแชมเปญ นะครับเรียกไอ้เฮงไก่ไล่มาแล้วมึงไปมาดื่มแชมเปญกับพ่อดีไหมจ้ะนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปกลัวตั้งสงสัยไปเลย นะครับสงสัยไปเลยมีโควต้าสลากไหม นะครับร่ำรวยมาจากอะไร นะครับนะสงสัยไปเลยนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องเสื้อเกราะสงสัยไปเลยครับ หลบเลี่ยงการจัดซื้อจัดจ้างไหมผิดกฎหมายไม่สงสัยเลยครับไม่ต้องกลัว เข้าใจนะอย่าไปกลัวมัน นะครับแต่ตอนนี้มันก็มีข่าวปลอมอะไรเยอะแยะ นะครับอะไรจะอะไรเต็มไปหมดนะตอนนี้มีแต่เรื่องสีเทาอะนะครับเทาหมดแล้วเทาเนี่ย นะครับนะพวกเทานี่ห้ามแตะนะเงินเยอะเพราะอะไรคือคุณไม่ต้องลงทุนเลยพวกสีเทามีทั้งโควต้าสลาก ใช้นอมินีตั้งบริษัท นะใช้นอมินีตั้งมูลนิธิ นะครับใช้ลูกน้องออกหน้าเส้นเงินไม่ถึงมันเลยบ้านช่องอะไรไม่ใช่ของมันรถก็ไม่ใช่ของมัน เงินทองต่างๆใช้นอมินีหมด นะครับแต่มันใช้ชีวิตหรูหราเงินก็รายได้มีอัตราการเสียภาษีไปดูอย่างของผมเนี่ยเสียภาษีเดือนเท่าไหร่มีชัดแต่ไปของไอ้พวก นักการเมืองข้าราชการอินฟูสีเทาประธานมูลนิธิสีเทาไม่มีหลักฐานการจ่ายภาษี ไม่มีครับ พอไปถามมันอ๋อตอนนี้เราให้ จ้างทีมกฎหมายไว้หลายทีมนะครับก็เป็นทนายดังๆนะครับรวบรวมไว้เดี๋ยวเราจะฟ้องคุณเพราะว่าอะไร คุณพยายามแฉพวกเราเดี๋ยวสังคมก็จะรู้หมดว่าเราเทา นะครับ มีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างครับ นะครับ เรื่องราวต่างๆเทาเต็มบ้านเต็มเมืองครับ นะครับ พีมูฟนะครับยืนยันไม่ได้ยื่นรายชื่อ 2,000 รายชื่อเพื่อสมัครสมาชิกพรรคกล้าธรรมตามที่ธรรมนัสให้ข่าวแจงยื่น 10,000 รายชื่อเพื่อเรียกร้องเดินหน้าโฉนดชุมชน นะครับพรบอุทยานยุติการยุบสถาบันที่ดินแค่นั้นเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ธรรมนัสไปแถลงข่าวบอกพีมุตนะมาสมัครเป็นสมาชิกกล้าธรรมนั้นพีมุตบอกว่าไม่เป็นความจริงนะพี่ พี่ธรรมนัสอาจจะโดนลูกน้องต้มหรือเปล่าไปแถลงข่าวนะครับด้วยความรักและห่วงใยกับพี่นัท นะครับเนี่ยนะพี่นัทตอนนี้ก็เป็นไม้ใหญ่ครับ นะครับกาฝากอะไรต่างๆนกกาต่างๆมากันเยอะแยะ นะครับธรรมดานะไม้ใหญ่ระวัง นะครับระวังพวกจะปลวกเปิกต่างๆมาแทะและไม้ใหญ่ล้มนะ พีมูฟนะครับยืนยันนะครับ 2,000 รายชื่อไม่ได้สมัครสมาชิกของพรรคกล้าธรรมนะครับพี่นัท เพราะฉะนั้นพี่นับจะโดนลูกน้องต้มหรือเปล่า นะครับเข้าใจนะ นี่เขาบอกไปแล้วนะมันทำให้เกิดการเข้าใจผิดนะ มีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะ นะครับ ศาลจีนครับสั่งประหารแก๊งสแกมเมอร์ จีน5คนที่รวบตัวได้จากเมียนมานะครับนะสั่งประหารชีวิตหมดของเราเป็นไง นะครับรอการลงอาญาหรือเปล่าพวกแก๊งสแกมเมอร์บัญชีม้ารับสารภาพรอลงอาญาประเทศเราประเทศจีนครับนี่รายงานข่าวเมื่อเท่าไหร่19 นาที ศาลจีนสั่งประหารชีวิตแก๊งสแกมเมอร์จีน5คนที่รวบตัวได้จากเมียนมา แล้วของเรามีไหม มีไหมฮะ เราต้องกล้าประหารชีวิต อย่าปล่อยให้มันเป็นรัฐมนตรีนะ ครับถ้าปล่อยเป็นรัฐมนตรีเดี๋ยวก็เป็นรองนายกเดี๋ยวก็เป็นนายกเนี่ยนะนายกคนต่อไป นะครับประวัติคืออะไรหัวหน้าสแกมเมอร์จุกรู พี่น้องครับเอาไงดีฟังพี่เดแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาดูกันอย่างล้นหลาม นะครับนะสแกมเมอร์นะครับ บางคนบอกสแกมเมอร์พนันออนไลน์ค้ามนุษย์เป็นคนละเรื่อง ผมเนี่ยได้ถามตำรวจ แล้วก็ถามในคนไอ้ที่เขาเป็นสแกมเมอร์แล้วก็พวกค้ามนุษย์นะเขาบอกพี่เดครับมันเป็นเรื่องเดียวกัน นะครับ ค้ามนุษย์ พนันออนไลน์สแกมเมอร์เป็นเรื่องเดียวกันเขาเล่าให้ฟังเขาบอก มีคนสัญชาติแห่งหนึ่ง สัญชาติประเทศหนึ่งเก่งเรื่อง การทำเว็บไซต์การทำโปรแกรมการทำเซิร์ฟเวอร์ มันจะมีหน้าที่ทำเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์ หลังจากนั้นมันก็จะทำ เว็บหรือระบบปฏิบัติการเกี่ยวกับเรื่องสแกมเมอร์หลังจากนั้นมันก็จะไปซื้อตึก แล้วมันก็เอาทั้งสแกมเมอร์ ทั้งพนันออนไลน์ไปอยู่ด้วยกัน แล้วก็ค้ามนุษย์มันก็จะไปไงนะไปหลอกลวงคนมาอะไรต่างๆเนี่ยมาทำเป็นพวกสแกมเมอร์หรือว่าพนันออนไลน์เพราะนั้นมันจะรวมอยู่ที่เดียวกันดังนั้นทั้งค้ามนุษย์ ทั้งสแกมเมอร์ทั้งพนันออนไลน์อยู่ที่เดียวกันหมดเลย นะครับอยู่ที่เดียวกันหมดเลยดังนั้นเนี่ย คนพวกนี้ก็อยู่ที่เดียวกันและหลังจากนั้นก็จะมีพวกค้ายาเสพติดมาเพราะเงินมันเยอะก็ค้ายา ฟอกเงิน เอาเงินไปปั่นหุ้นบ้างนะครับ ถ้ามันอยากจะมาปั่นในเมืองไทยมันก็ต้องหานักการเมืองประเทศไทยที่เทาๆพอเห็นหน้าเขารู้เลยอ๋อไอ้นี่สีเทา แต่พอใครไปแซะมันบอกโอ๊ยคดีผมจบแล้วผมผ่าน กระบวนการยุติธรรมหมดแล้ว นะครับนะศาลยกฟ้องหมดแล้ว นะครับว่าผมเป็นคนดีนะครับอันนี้ก็บอกนะอัยการก็สั่งไม่ฟ้องไอ้นี่กับตำรวจก็สั่งไม่ฟ้องอันนี้ก็คดีผมจบไปแล้วเป็นเรื่องเก่า นะก็เป็นเรื่องประวัติเก่าๆที่ผมเคย ค้ายาเสพติด ฆ่าคนตายหรือไม่ก็อะไร เจ้าของเว็บพนันจบไปแล้วคดีจบไปเพราะนั้นไปแล้วพวกนี้เอาเรื่องเก่าของผมมาพูดสมัยก่อนผมเคยเขย่าไฮโลจ้างวานฆ่าค้ามนุษย์แรงต่าง นะครับคนเหล่านี้แหละครับมันก็จะแบบสมมติเขมรเนี่ยหรือต่างชาติเนี่ยพวกวุ้นเส้นจะมาลงทุนมันก็ดูว่า พี่พอจะรู้จักนักการเมืองสีเทาอ๋อเขารู้ครับคนนี้นี่เขาดังทั้งประเทศครับ นะเขาเรียกว่าเทาเพื่อชาติ แล้วพอรู้จักอินฟูไหมครับที่ดังๆนะเป็นสีเทามีครับ เขาก็บอกคนนี้เลยครับคนนี้ดังมาก นะครับมาแล้วครับเสร็จแล้วก็มารู้จักกันครับเนี่ยไอ้พวกนี้คือพวกสแกมเมอร์ระดับโลก มาบินสูงนะครับเข้าใจนะ นะ เข้าใจนะครับ มีอะไรครับ นะครับไพลิกงัดแชทหลุดถามไอ้ปั่นหรือไม่ปั่นก็ไม่รู้ก็ว่ากันไปสองคนนะผมชอบนะไพลิกก็ปั่น ก็เป็นไงโต้กับไอ้ไอ้ก็โต้กับไพลิกผมว่าดีนะช่วยกันตรวจสอบนะประเทศเราจะได้ใสสะอาดพุทธอภิวันก็เหมือนกันเขาก็บอกว่า อยากจะให้บรรดาอินฟูทั้งหลายเนี่ย นะครับพูดความจริงเอา statement มาโชว์นะมันจะได้สะอาด นะความสะอาดสำคัญ นะครับว่ากันไปครับ นะครับเช็คเป็นเว็บในไทยหรือไม่เร่งสอบปมทีม MOU ให้นางงามโปรโมทคาสิโนออนไลน์ในประเทศไม่ได้นะครับเนี่ยตำรวจเร่งสืบสวนนะครับ นะทีมงาน MOU เนี่ย นะครับให้นางงามโปรโมทเว็บพนันไม่ได้ นะครับถ้าเป็นในไทยผิดกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปทำอะไรที่มันไม่ถูกต้อง นะขอบคุณท่านทนายชัยยาครับแชร์เพจไปแล้วขอบคุณมากครับ นะครับนี่อะไรครับเป็นเรื่องของหนี้สินครับนะครับครูบำนาญรวมตัวร้อง ให้รัฐช่วยปัญหาหนี้สินหลายคนถูกฟ้องยึดทรัพย์บางคนเครียดหนักถึงขั้นล้มป่วยเป็นอัมพาต โอ้โหเนี่ยไอ้หนี้สินนี่มันปัญหาใหญ่นะ เพราะฉะนั้นใครผ่อนไม่ไหวเนี่ยโดยเฉพาะครูเนี่ยเยอะครูเอ่ยตำรวจเอ่ยต่างเนี่ยปัญหาเรื่องนี้มันมาจากอะไรครับ มันมาจากการใช้จ่ายที่เกินตัว นะครับครูเนี่ยเท่าที่ผมทราบผมเคยบรรยายสหกรณ์ครู คือมัน ใช้จ่ายเกินตัวพอบรรจุปุ๊บก็กู้เลยกู้กรุงไทยกู้นั่นกู้นี่กู้สหกรณ์มาสร้างบ้านซื้อรถมันเป็นวัฒนธรรมของครู นะครับนะพอคนอื่นเขามีเราก็มีพอกู้ได้เราก็กู้มาแต่ลืมไปว่าเรารายได้มีแต่เงินเดือนเราไม่มีรายได้พิเศษ ถ้ากลางวันสอนหนังสือก็กลางคืนไลฟ์สดหาเงินมันก็ยังพอได้แต่ปรากฏมันไม่มีอาชีพพิเศษ มันมีแต่เงินเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับมันก็มีปัญหาอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนว่าอย่าใช้จ่ายเกินตัวครูเนี่ยพอบรรจุปุ๊บก็กู้นั่นกู้นี่กู้อะไรต่างเนี่ยสุดท้ายก็มีปัญหาครับ นะครับปัญหาใหญ่นะครับเรื่องนี้โอ้โหถือว่าเรื่องใหญ่มากเลย เรื่องหนี้สินครูแก้ยากครับ นะครับเพราะอะไรการเป็นหนี้เนี่ยรักษายากกว่ามะเร็ง นะครับมะเร็งยังมียารักษาเนี่ยนะครับยังพอได้เป็นหนี้เนี่ยมันไม่รู้จะรักษายังไงเพราะไม่มีตังค์ นะครับมันต้องทำให้หนึ่งละลดรายได้ไอ้ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ นะครับหาอาชีพเสริมจะไปทำอะไรล่ะเป็นครูและแก่แล้วยิ่งแย่เลย มีแต่พี่เดยิ่งแก่ยิ่งหล่อ นะครับยิ่งแก่ยิ่งน่ารักใครๆก็รักพี่เดย์อย่างพี่เดย์นะ60กว่าแล้ว62 63เนี่ยยิ่งแก่ก็ยิ่งหล่อ FC ก็ยิ่งเยอะไม่เหมือนกันเพราะอะไรพี่เดย์เป็นคนน่ารัก ไปไหนมาไหนก็โอ้โหคนขอถ่ายรูปกันบานเลยแต่ไม่รู้แม่งจะถ่ายรูปไปออกหมายจับหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นะฮะ ทำไงจะหล่อถึงพี่เดย์ นะครับก็ต้องไปไงพักผ่อนเยอะๆนะครับนะควบคุมอาหาร นะครับอย่าทำตัวแปลกๆนะครับนะฮะน้ำตาจะไหลนะจุกรูฟังพี่เดย์แล้วเป็นไงสุเพลิน นะครับนะฮะสบายๆนะครับ มีใครบ้างนะครับเนี่ย นะครับนี่เขาบอกอะไร